ที่จะมาเปลี่ยนเครื่องพิมพ์เครื่องเก่าของคุณให้ไร้สายเป็นเครื่องพิมพ์รุ่นใหม่ ในราคาสบายกระเป๋า ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของบ้านหรือออฟฟิศคุณก็สามารถสั่งพิมพ์งาน หลังจากที่ผมปล่อยคลิปการเปลี่ยนเครื่องพิมพ์ธรรมดานะครับให้สามารถสั่งงานผ่าน Wi-Fi หรือว่าสั่งงานแบบไร้สายได้โดยใช้ตัวบอร์ด Raspberry Pi Zero ไปเนี่ยก็เห็นเพื่อนๆหลายคนนะครับมีความสนใจในการทำตัวโปรเจกต์นี้กัน ดังนั้นนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวเราลองมาทำโปรเจกต์นี้กันนะครับ ซึ่งผมเข้าใจดีว่านะครับว่าเพื่อนๆทุกคนที่สนใจเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้จักตัวบอร์ด Raspberry Pi กันทุกคนนะครับบางคนอาจจะเคยใช้งานตัวบอร์ด Raspberry Pi มาแล้ว หรือว่าบางคนอาจจะเห็นแค่หัวข้อคลิปว่าการเปลี่ยนเครื่องพิมพ์ธรรมดาที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้มีความสามารถในการสั่งงานไร้สายเนี่ยก็อาจจะเข้ามาสนใจนะครับ ดังนั้นในคลิปสอน tutorial คลิปนี้นะครับผมจะแบ่งออกเป็น 2 part โดย part แรกเนี่ยผมจะแบ่งไว้สำหรับคนที่ไม่ได้รู้จักตัวบอร์ด Raspberry Pi มาก่อน ยังไม่มีประสบการณ์กับบอร์ด Raspberry Pi มาก่อน ถ้าเรามาทำตามขั้นตอนทั่วไปที่เขาทำกันนะครับ มันก็จะมี step ในการติดตั้งใช้คำสั่งต่างๆ ในการติดตั้งตัวโปรแกรมเข้าไปเพื่อให้เครื่องพิมพ์ของเราเนี่ยใช้งานแบบไร้สายได้ ซึ่งมันก็จะมีความซับซ้อนในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าใครที่ไม่ได้มีประสบการณ์มาก่อนเนี่ยมันก็จะใช้เวลาในการเรียนรู้นะครับ ดังนั้นเนี่ยใน part แรกผมก็จะเตรียม solution ในอีกรูปแบบหนึ่งไว้นะครับ ให้คนที่ไม่ได้มีประสบการณ์มาก่อนเนี่ยสามารถทำตามได้ง่าย ๆนะครับ และในส่วนของ part ที่2นะครับเราก็จะมาลองทำกันในรูปแบบปกติสำหรับใครที่มีประสบการณ์ในการใช้งาน Raspberry Pi มาก่อน หรือว่าอยากลองทำโปรเจกต์นี้ตามที่ผมทำทีละขั้นตอนเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ พร้อมแล้วก็ลองไปดูกันเลยครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มไปทำโปรเจกต์กันเนี่ยเราก็จะต้องมาดูกันนะครับว่าส่วนประกอบที่เราจะใช้ในโปรเจกต์นี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งอันดับแรกนะครับก็คือตัวบอร์ด Raspberry Pi ซึ่งในโปรเจกต์นี้เนี่ยผมเลือกใช้งานเป็นบอร์ด Raspberry Pi Zero W นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Zero W ตัวแรกนะครับ หรือว่าจะเป็น Raspberry Pi Zero 2W ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน หรือว่าในกรณีที่เพื่อนๆมีตัวบอร์ด Raspberry Pi รุ่นอื่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเดล A โมเดล B Pi 4 หรือว่า Pi 5 นะครับ ก็สามารถเอามาทำโปรเจกต์นี้ได้เหมือนกันเลยนะครับ อันดับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว micro SD card นะครับ ซึ่ง micro SD card ที่จะใช้ในโปรเจกต์นี้เนี่ยผมแนะนำขั้นต่ำอยู่ที่ขนาด8 GB นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมี micro SD card ที่มีขนาดใหญ่กว่านั้นเนี่ย ก็สามารถนำมาใช้งานได้เช่นกันนะครับ จะเป็น8 GB 16 GB หรือว่า 32 GB ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ และต่อมานะครับก็คือตัวสาย USB OTG นะครับ เนื่องจากตัวบอร์ด Raspberry Pi Zero ที่เราใช้ในโปรเจกต์นี้เนี่ยไม่ได้มีพอร์ต USB ปกติแบบRaspberry Pi 4 Model B หรือว่า Raspberry Pi รุ่นอื่นๆนะครับ แต่ว่าบนตัวบอร์ดเนี่ยจะมาพร้อมกับพอร์ต Micro USB นะครับ ดังนั้นเราต้องใช้สายตัว USB OTG เนี่ยในการแปลงตัวพอร์ต Micro USB เนี่ยให้กลายเป็นพอร์ต USB Type ปกตินะครับ เพื่อที่เราจะสามารถเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์เข้ากับตัวบอร์ด Raspberry Pi Zero ได้นั่นเองครับ อันดับต่อมาก็คือตัวสาย Micro USB สำหรับจ่ายไฟให้กับตัวบอร์ด Raspberry Pi Zero นะครับ ก็เป็นสาย Micro USB ที่ใช้กับโทรศัพท์มือถือหรือว่าอุปกรณ์ทั่วไปเลย ถ้าเพื่อนๆมีโทรศัพท์ Android รุ่นเก่า หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆที่ใช้สาย Micro USB อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะมีสายพวกนี้อยู่ที่บ้านบ้างนะครับ และสุดท้ายเลยก็คือตัว power adapter สำหรับจ่ายไฟให้กับตัวบอร์ด Raspberry Pi Zero นะครับ เนื่องจากตัวบอร์ด Raspberry Pi Zero เนี่ยใช้ไฟอยู่ที่ 5 โวลต์นะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องมี power adapter สำหรับจ่ายไฟให้มันโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะใช้ power adapter ของโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าที่มีอยู่แล้วก็สามารถทำได้เช่นกัน ขอแค่สามารถจ่ายแรงดันไฟฟ้าได้ที่ 5 โวลต์แล้วก็กระแสอย่างน้อย 1 แอมป์ก็พอครับ แบบนี้เลยนะครับผม หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองไปลงมือทำโปรเจกต์กันเลยดีกว่าครับ โดยในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะนำเอาตัว micro SD card ที่เราเตรียมไว้เนี่ยเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่จะทำการติดตั้งตัว OS ลงบน micro SD card ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปทำการดาวน์โหลดโปรแกรมที่มีชื่อว่า Raspberry Pi Imager ได้จากอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ โดยผมจะทิ้งลิงก์สำหรับดาวน์โหลดโปรแกรมไว้ใน description ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องไปทำการดาวน์โหลดตัว OS ที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ ที่ได้ทำการติดตั้งทุกอย่างลงไปใน OS เรียบร้อยแล้วเนี่ยนำมา flash หรือว่าติดตั้งลง micro SD card นะครับ ซึ่งลิงก์ในการดาวน์โหลดตัว OS ที่ผมเตรียมไว้ให้เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description เหมือนเดิมครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปทำการดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ก่อนเลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการติดตั้งโปรแกรม Raspberry Pi Imager นะครับที่ดาวน์โหลดมาลงบนเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา โดยในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว Raspberry Pi device หรือว่าตัวบอร์ด Raspberry Pi ที่เราจะทำการติดตั้ง OS ลงไปเพื่อใช้งานนะครับว่าเป็นบอร์ดรุ่นไหน โดยเราสามารถคลิกเลือกที่ Choose Device นะครับ แล้วก็เลือกบอร์ด Raspberry Pi ตามที่เราจะใช้งานได้เลย ในกรณีที่เพื่อนใช้งานบอร์ด Raspberry Pi 4นะครับ ก็เลือกเป็นบอร์ด Raspberry Pi 4บอร์ด Pi 5 ก็เลือก Pi 5 นะครับ หรือว่าถ้าเป็น Pi Zero หรือว่า Pi Zero 2W เนี่ย ก็เลือกตามชื่อนั้นเลยนะครับ โดยในครั้งนี้เนี่ยผมจะใช้งานเป็นบอร์ด Raspberry Pi Zero W นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น Raspberry Pi Zero W อันดับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Operating System นะครับ หรือว่าตัว OS ที่เราจะ flash ลงไปบนตัว micro SD card นะครับ ให้เราทำการคลิกที่ปุ่ม Choose OS นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างสุด แล้วก็เลือกในส่วนของ Use Custom นะครับ ที่เขียนว่า Select a custom image from your computer นะครับ ให้ทำการคลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ OS ที่เราได้ดาวน์โหลดมาจากลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็กด Open ได้เลย และในส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของ storage นะครับ ให้ทำการคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกในส่วนของ Drive micro SD card ที่เราติดตั้งเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกดปุ่ม next ได้เลย และในส่วนของหน้า Use OS Customization เนี่ย เราก็จะมากดที่ปุ่ม Edit Setting นะครับ เพื่อทำการตั้งค่าในส่วนของ Wi-Fi ที่เราต้องการให้ตัวบอร์ด Raspberry Pi ของเราเนี่ยเกาะนะครับ เพราะว่าเราจะได้สามารถสั่งพิมพ์เอกสารแบบไร้สายไปที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi ได้นะครับ ในกรณีที่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเราหรือว่าโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยอยู่ในวง Wi-Fi เดียวกับตัว Raspberry Pi ที่ต่อใช้งานกับเครื่องพิมพ์นะครับ โดยให้ทำการคลิกในส่วนของหัวข้อ Config Wireless LAN นะครับ แล้วก็ทำการกรอก SSID ของ Wi-Fi ของที่บ้านเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ Password ลงไปได้เลย หลังจากนั้นในส่วนของ Wireless LAN Country นะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่เป็นตัวอักษร TH ครับ แล้วก็ทำการกด Save ได้เลย หลังจากนั้นก็กด Yes ครับ และกด Yes อีกครั้งเพื่อเริ่มทำการ flash ตัว OS ลงบน micro SD card ครับ หลังจากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้คอมพิวเตอร์ของเราทำการ flash ตัว OS ที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงบน micro SD card นะครับ ในส่วนนี้จะใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีครับ โดยหลังจากรอสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ตัวโปรแกรม Raspberry Pi Imager ก็ทำการติดตั้งตัวไฟล์ OS ลงบน micro SD card ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ทำการกด continue นะครับ แล้วก็ทำการถอดตัว micro SD card เนี่ยนำมาติดตั้งเข้ากับตัวบอร์ด Raspberry Pi ได้เลยครับ ในอันดับต่อมานะครับ เราก็จะเอาตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยที่ได้ทำการติดตั้งตัว micro SD card ที่เรา flash ตัว OS ลงไปเรียบร้อยเนี่ยติดตั้งเข้ากับตัวเครื่องพิมพ์ที่เราต้องการจะใช้งานนะครับ โดยในการติดตั้งเข้ากับตัวเครื่องพิมพ์เนี่ย ในกรณีที่เพื่อนๆซื้อเคสของตัวบอร์ด Raspberry Pi Zero ไว้ด้วยเนี่ย ก็เอาตัวบอร์ดนะครับไปใส่เคส แล้วก็จะวางไว้ข้างๆ ตัวเครื่องพิมพ์ก็ได้ครับ หรือว่าถ้ามีเทปกาวก็เอาไปติดกับตัวเครื่องพิมพ์ได้ครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำเอาตัวสาย USB OTG เสียบเข้ากับพอร์ต USB บนตัวบอร์ด Raspberry Pi Zero นะครับ แล้วก็ปลายอีกฝั่งหนึงเนี่ยก็เสียบเข้ากับสาย USB ที่ออกมาจากตัวปรินเตอร์นะครับ และสุดท้ายนะครับเราก็นำเอาตัวสาย Micro USB อีกเส้นหนึ่งเนี่ยเสียบเข้ากับพอร์ต PWR in ของตัวบอร์ด Raspberry Pi Zero W นะครับ แล้วก็ปลายฝั่งนึงเนี่ยก็เอาไปเสียบเข้ากับตัว power adapter สำหรับจ่ายไฟให้กับตัวบอร์ด Raspberry Pi ครับ โดยหลังจากที่เราเสียบสาย Micro USB เข้ากับตัว power adapter ที่ปลายอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ตัวบอร์ด Raspberry Pi ก็จะติดขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องรออีกประมาณ 3-5 นาทีนะครับให้ตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยเปิดการทำงานในครั้งแรก ซึ่งระยะเวลาในส่วนนี้ที่เราต้องรอนะครับก็จะขึ้นอยู่กับตัวบอร์ด Raspberry Pi ที่เราเลือกใช้นะครับ กรณีถ้าเป็น Raspberry Pi Zero W เนี่ยก็อาจจะใช้ระยะเวลามากหน่อยนะครับ แต่ถ้าหากเป็นบอร์ด Raspberry Pi Zero 2W หรือว่า Pi 3 Pi 4 Pi 5 เนี่ยระยะเวลาก็จะน้อยลงมาตามลำดับนะครับ โดยเพื่อนๆสามารถเช็คได้นะครับว่าตอนนี้บอร์ด Raspberry Pi ของเราที่เราเอาไปติดตั้งเนี่ยพร้อมสำหรับใช้งานหรือยัง โดยไปที่คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เปิด Command Line ขึ้นมา แล้วใช้คำสั่ง ping piprint.local นะครับ ซึ่งถ้าหากตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยพร้อมสำหรับการ setting แล้วเนี่ย เมื่อเราใช้คำสั่ง ping ไปนะครับ ก็จะมี response กลับมาเป็นระยะเวลาที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi ตอบกลับดังภาพนี้เลยนะครับ แต่ถ้าหากยังไม่พร้อมเนี่ย ก็จะขึ้นเป็นอย่างอื่นแทน กรณีที่บอร์ดของเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ย อันดับต่อมาเราก็จะมาทำการตั้งค่าตัวบอร์ด Raspberry Pi ของเราเนี่ยให้ติดต่อคุยกับตัวเครื่องพิมพ์ได้นะครับ โดยอันดับแรกเนี่ยก็ทำการเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ช่อง address ด้านบนของตัวเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปว่า https://piprint.local:631/admin หลังจากนั้นก็ทำการกด enter ครับ โดยจะปรากฏหน้าขึ้นมาข้อความเตือนความปลอดภัยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไป ให้ทำการกดที่ปุ่มขั้นสูงนะครับ แล้วก็กดปุ่มดำเนินการต่อ หลังจากนั้นนะครับก็จะพบกับหน้าแดชบอร์ดลักษณะประมาณนี้นะครับ ให้ทำการกดที่ปุ่ม add printer ได้เลยครับ โดยหลังจากที่เรากดที่ปุ่ม add printer แล้ว ตัวเบราว์เซอร์จะทำการถาม username แล้วก็ password นะครับ โดย username ที่เราจะกรอกเนี่ยก็คือ pi นะครับ pi และในส่วนของ password เนี่ยจะเป็น piprint นะครับ piprint และทำการกดตกลงครับ หลังจากนั้นนะครับรอสักครู่หนึ่งให้ตัว Raspberry Pi ทำการค้นหาตัวเครื่องพิมพ์ที่เชื่อมต่ออยู่กับตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับ โดยระหว่างนี้ตัวเครื่องพิมพ์จะต้องเปิดอยู่นะครับ แล้วก็สาย USB ที่เชื่อมต่อระหว่างตัวบอร์ด Raspberry Pi กับตัวเครื่องพิมพ์เนี่ยจะต้องเชื่อมต่ออยู่นะครับ ตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยถึงจะหาเครื่องพิมพ์เครื่องนั้นเจอ โดยหลังจากรอสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องพิมพ์ที่ผมต้องการจะเชื่อมต่อก็ปรากฏขึ้นมาแล้วครับ โดยในครั้งนี้ผมใช้เครื่องพิมพ์เป็นยี่ห้อ Epson L3110 นะครับ ผมก็จะทำการคลิกที่ด้านหน้าชื่อเครื่องพิมพ์นั้นนะครับ แล้วก็ทำการกด continue แล้วก็ทำการกด add printer นะครับ ในขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนของการตั้งค่าชื่อเครื่องพิมพ์นะครับ แล้วก็คำอธิบายเครื่องพิมพ์ แล้วก็ตำแหน่งของเครื่องพิมพ์นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถตั้งตามใจชอบได้เลย แล้วก็จะมีช่องให้ติ๊ก Share this printer นะครับ ก็ให้ทำการคลิกติ๊กเครื่องหมายถูกด้านหน้าช่อง Share this printer แล้วก็ทำการกด continue ได้เลยครับ อันดับต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนของการเลือก driver ของตัวเครื่องพิมพ์นะครับ โดยในอันดับแรกเนี่ยจะเป็นการเลือกยี่ห้อของตัวเครื่องพิมพ์ก่อน หากเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Canon HP Brother เราก็ทำการเลือกตามยี่ห้อนั้นๆเลยนะครับ โดยในครั้งนี้ของผมเนี่ยเป็นยี่ห้อ Epson ผมก็จะเลือกเป็น Epson นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกด continue ครับ อันดับต่อมาจะเป็นการเลือกรุ่นของตัวเครื่องพิมพ์นะครับ โดยเพื่อนๆสามารถ scroll หาชื่อของเครื่องพิมพ์ที่ใกล้เคียงกับเครื่องพิมพ์ของเพื่อนๆมากที่สุดนะครับ โดยของผมเนี่ยเป็นยี่ห้อ Epson รุ่น L3110 นะครับ ผมก็จะทำการเลื่อนหาชื่อที่ใกล้เคียงกับตัวชื่อเครื่องพิมพ์ของผมมากที่สุด โดยผมได้เจอกับ driver ของรุ่น Epson L310 นะครับ ซึ่งมีชื่อที่ใกล้เคียงที่สุด ผมก็จะเลือกเป็นชื่อนั้นนะครับ แล้วก็ทำการกด Add Printer ได้เลย อันดับต่อมานะครับก็จะเป็นการตั้งค่า default ของตัว printer นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดกระดาษ ลักษณะการพิมพ์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถตั้งค่าตามความชอบได้เลย หลังจากนั้นก็กด set default option ครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ทำการเพิ่มตัวเครื่องพิมพ์เข้ากับตัวบอร์ด Raspberry Pi เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกดที่ชื่อของเครื่องพิมพ์ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะพบกับหน้า Control Panel ของตัวเครื่องพิมพ์เครื่องนั้น บนตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับ ในอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองมา test กันนะครับว่าตัวบอร์ด Raspberry Pi ของเราเนี่ยสามารถสั่งงานเครื่องพิมพ์นั้นได้จริงหรือเปล่า โดยทำการคลิกที่เมนู Maintenance นะครับ แล้วก็ทำการคลิกที่ Print Test Page นะครับ โดยหลังจากคลิกไปแล้วนะครับ ก็ทำการรอสักพักหนึ่ง โดยถ้าหากเครื่องพิมพ์ของเราเนี่ยสามารถถูกสั่งการโดยตัวบอร์ด Raspberry Pi ได้เนี่ย มันก็จะทำการพิมพ์หน้า test ออกมานะครับ ถ้าเครื่องพิมพ์ของเพื่อนๆสามารถพิมพ์ออกมาได้สำเร็จเนี่ยก็แปลว่าตอนนี้เครื่องพิมพ์ของเราเนี่ยพร้อมที่จะถูกสั่งการแบบไร้สายแล้วครับ หลังจากที่เราทำการ setting ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องพิมพ์ของเราเนี่ยแล้วก็ตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยพร้อมสำหรับที่เราจะใช้งานแล้วนะครับ อันดับต่อมาเนี่ยเราก็จะทำการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเข้ากับตัว Raspberry Pi ที่ต่อกับเครื่องพิมพ์อยู่ โดยวิธีการนั้นก็ไม่ได้ยากครับ ในส่วนของ Windows นะครับ แล้วก็ไปในส่วนของเมนู Printer and Scanner นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มบวกเพื่อทำการ add เครื่องพิมพ์ใหม่นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้ตัว Windows เนี่ยทำการสแกนหาเครื่องพิมพ์ในระบบนะครับ ซึ่งเมื่อ Windows เจอตัวเครื่องพิมพ์ที่เราทำการตั้งค่าไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวชื่อเครื่องพิมพ์ที่เราได้ตั้งค่าไว้ในขั้นตอนก่อนหน้านี้นะครับ ตามด้วย @piprint นะครับ สังเกตแบบนี้เลย ซึ่งถ้าเราเจอชื่อเครื่องพิมพ์นี้นะครับ ก็ทำการคลิกแล้วก็กด add printer ได้เลยครับ แล้วเราก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้ตัว Windows เนี่ยทำการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ของเราเข้ากับตัวเครื่องพิมพ์ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถสั่งพิมพ์เอกสารงานรูปภาพไปที่เครื่องพิมพ์เครื่องนี้ได้แล้วนะครับ โดยเมื่อเราต้องการที่จะพิมพ์เอกสารหรือว่างานหรือว่ารูปภาพไปที่เครื่องพิมพ์เครื่องนี้ เวลาที่เราไปสั่งงานพิมพ์นะครับ เราก็ทำการเลือกเครื่องพิมพ์ที่เราต้องการจะพิมพ์เนี่ยเป็นเครื่องพิมพ์เครื่องข้างต้นนะครับที่เราตั้งค่าไว้ เพียงเท่านี้เราก็สามารถสั่งพิมพ์งานแบบไร้สายไปที่เครื่องพิมพ์ที่เชื่อมต่อกับตัวบอร์ด Raspberry Pi ได้แล้วครับ และสำหรับการสั่งพิมพ์แบบไร้สายจากโทรศัพท์มือถือนะครับ เพื่อนๆก็เพียงแค่เลือกสื่อที่ต้องการจะพิมพ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร รูปภาพนะครับ หรือว่าไฟล์ต่างๆเนี่ย แล้วก็ทำการสั่งพิมพ์ได้เลยครับ โดยให้ทำการเลือกเครื่องพิมพ์ที่เราได้ทำการตั้งค่าไว้นะครับ เป็นชื่อเครื่องพิมพ์ตามด้วย @piprint นะครับ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะสามารถสั่งพิมพ์งานแบบไร้สายผ่านทางสมาร์ทโฟนได้แล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับโปรเจกต์เปลี่ยนเครื่องพิมพ์เก่าของเราให้สามารถสั่งพิมพ์งานแบบไร้สายได้ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ไม่เคยใช้งาน Raspberry Pi มาก่อน ผมคิดว่าวิธีนี้ก็น่าจะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ และในตอนถัดไปสำหรับใครที่อยากลองทำตั้งแต่ศูนย์นะครับ เราจะลองมาเริ่มพิมพ์คำสั่งติดตั้งตัวโปรแกรมต่างๆ ลงไปบนตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับ ตั้งแต่ศูนย์จนสามารถเป็นตัว Print Server เชื่อมต่อกับเครื่องพิมพ์ของเราได้ครับ จะเป็นยังไงรอติดตามชมคลิปหน้านะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์มาทำโปรเจกต์นี้ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ Cytron Thailand ได้เลยนะครับ โดยผมจะทิ้งลิงก์ของสินค้าทั้งหมดไว้ที่ใต้คลิปของวิดีโอนี้เลยสำหรับโปรเจกต์หน้านั้นจะเป็นโปรเจกต์อะไร ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สำหรับโปรเจกต์นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ